สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์นะครับ หุ้นดาวโจนส์ของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ วันอังคารเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบห้า นะครับ หุ้นดาวโจนส์จะออกเวลาตีสามจุดศูนย์หกนาฬิกานะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน กดถูกใจตลอดมานะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้รับคลิปหุ้นดาวโจนส์ทุกวันทุกวันนะครับ แม่นๆนะครับ สำหรับแนวทางช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอเลขเด่นนะหุ้นดาวโจนส์หกเจ็ดแปดนะครับ หกเจ็ดแปดนะครับเน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับ <coughs> เจ็ดกับแปดเน้นบนนะครับ เน้นบนนะเน้นบนนะครับ เมื่อเราได้เด่นหกเจ็ดแปดแล้วเราก็มาหาคู่เจาะนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคู่เจาะก็เอาไปรูดได้นะครับ เจ็ดกับแปดนะ เพราะว่าอาจารย์จะให้แบบสั้นๆเองนะครับ ก็มันก็เสียวก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ อ่า จัดไปนะครับ จดทุกตัวนะ ไปเทียบกับท่านอื่นนะครับนะครับ อืม เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ อืม จดไปนะครับ จดทุกตัวนะเอาไว้ไปเทียบกับท่านอื่นดูนะครับ จดทันไหม จดไม่ทันเอามือแตะวิดีโอไว้หน้าจอโทรศัพท์ไว้ให้มันหยุดแล้วก็จดเอาทุกตัว หรือไม่งั้นก็ใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็ถ่ายภาพหน้าจอไว้ไปนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า ใครชอบก็จัดไป ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สำหรับคนที่ลงทุนก็พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ เพราะว่าเราใช้ มันนี่มันนี่ในการลงทุนนะ มันก็เสี่ยงก็เสียวเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็มีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดไปกลับด้วยนะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด แปดเก้าเก้าแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปด นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจในคู่เจาะของอาจารย์ว่าให้น้อยเกินไปมันเสียว มันเสี่ยง มันเสี่ยงมาก ก็เอาเจ็ดกับแปดไปรูดบนนะ รูดบนหรือไม่ก็วิ่งบนเผื่อมันไปหลักร้อยนะ กันไว้ด้วย การลงทุนก็มีการมี ผิดหวัง สมหวัง ดีใจเสียใจ ร้องไห้ สลบ แต่ส่วนมากจะไม่สลบหรอกตอนเช้าจะไม่เฮไม่คิดทุกวันทุกวันแหละประมาณนี้คิดบวกไปนะครับประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับก็ขอพบกันใหม่นะครับ ดาวโจนส์วันถัดไปนะสำหรับเช้านี้ได้เฮได้กรี๊ดนะครับมีความสุขความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ